สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า
ไม่ใช่ว่า
Nuclear Block
บล็อกค่ะก็คือตอนนี้สกายลบให้เพื่อน
ตอนนี้พี่สกายมาช่วยเพื่อนก่อสร้างเหรอคะ หรือมาช่วยลบ
ลบเพื่อน
ทำไมถึงลบเพื่อนนะคะ
ลบไว้ไงเพื่อนออกแมปไปแล้วไงคะ
อ๋อ ก็คือตอนแรกเราช่วยกันสร้างใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนเขาก็อยู่ดีๆก็นิ่งไปเลย พี่สกายก็เลยทำการลบ มามีบอกให้ไปสร้างใหม่ก็ไม่ไปสร้าง อ่ะ โอเค ไงต่อ โอ้ my god มันเป็นแบบอาคารลอยสูง
ก็คือตอนนี้คือคุณพ่อพี่สกายกลับมาแล้วเนาะ
พี่สกายผู้นอกเรื่องทำไมเราไม่อยู่ในแมปล่ะคะลูก <laughs> อ่ะต่อ
คือเดี๋ยวสกายลบให้ไงเนี่ย
ตอนนี้ก็จะลบ ลบเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราลบไป
ลบเสร็จแล้วจะไปไหนต่อคะ
เนี่ย
ตึด
ลบพี่แค่เนี้ย
ก็คือว่าแมปนี้นะคะ เราสามารถสร้างแล้วก็สามารถลบได้ด้วยนะ เราจะสร้างเป็นอะไรก็ได้
ถ้าเราวางผิดใช่ไหมเราสามารถลบได้
อ๋อ มันเหมือน Minecraft เหรอ ชื่อถูกไหมแบบนี้เรียกถูกไหม
ใช่ถูกค่ะ
อ๋อ แมปนี้ก็คล้ายๆกับเกม Minecraft นะคะทุกคน
ถ้าไม่ครับหุ่นเราจะเป็นบล็อกใช่ไหมคะเหมือนพี่ออมแอมเหมือนกับพี่เคนใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ พี่สกายก็จะไปหาเพื่อนอีกนะคะ เพื่อที่จะช่วยสร้างนะคะ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นก็แหละ เอ้ย
<laughs> จะไปช่วยตรงไหนดีอะตรงนี้เหรอ
อะไรอ่ะ เอาโซนิก
ว้าว
เหมือนมาก
Hello Sonic
ฮัลโหลทำไมปากนายดูเท่จัง
สวัสดีเราโซนิกเอง อยากให้เราช่วยสร้างไหม อยากให้เธอช่วยเราช่างจัง โอ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโซนิก
นายทำปากใหม่เหรอ ปากนายอย่างเท่
โอ้ อุ้ย เขาสร้างมีแบบเขาสร้างตัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
เขาสร้างรูป
<laughs> มันมีว่าเขาน่าจะสร้างรูปปั้นโซนิกแน่ๆ คุณพูดภาษาอะไรคะคุณสกายคะ แล้วเราก็มาช่วยเขาสร้างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคือสกาย ใช้ เดี๋ยวสกายสร้างกับเพื่อนดีกว่า
โอเคไปค่ะ โอ้โห โอ้โห
สร้างเลยสร้างเลย
โอ้โห สร้างเร็วมาก โอ้โห
คือคุณแม่สกายใส่ฟาปีใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> ถ้ามันมีไม่ใส่ speed นะคะ 3 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จอะค่ะ <laughs> โอเคไปค่ะ โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
สร้างแบบจริงจัง นี่คือสร้างแข่งกับเพื่อนข้างๆไปเลยนะคะเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนข้างๆไปแล้วอะอ้าว
เพื่อน
ขาหาย
สร้างกี่ตัว
อยู่ดีๆก็ลอยอยู่บนฟ้า
อ๋อ สร้างขาสีเขียวเลยเหรอ
อ๋อจะเป็นขาสีเขียวแบบเพื่อนนะคะตอนนี้อ่ะไป
เอ็ดแบบ เฮ้ย
เอาวางผิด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 
ไม่เป็นไร โอเค
โอเคโอเคได้ละได้ละ
ติด ติด
ได้ละ
ได้แล้ว
เอามาต่อเอามาต่อเอามาต่อมาต่อมาต่อโอ้ยในที่สุดก็ได้แล้วเนอะ
เอ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
อ้าวโฟนิกมาดูงงง
โซนิกบอกว่าโอ้โหมาสร้างสชิดกันเลยทีเดียว <laughs>
คือฉันอยากสร้างเหมือนนายมั่งอะ
ขอสร้างคู่กันหน่อยนะ
ได้เลย
เราไปวางของเขาได้ไหมหรือไม่ได้คะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขางงเอา
อ๋อ โอเคนั้นก็เราต้องสร้างข้างๆกันก็พอเนาะ โอเคอ่ะ
นี่คือของสกาย
โอ้
เอ้ยไอ้อะไรของเนี่ยเอ้ยติด
อ๋อพี่สกายติดอยู่ข้างบน พี่สกายจะสร้างอะไรเนี่ย
แค่นี้
แค่นี้เหรอ
ไม่วัด
เสร็จแล้วเหรอ ไม่รอดไม่รอดด้วยนะรู้ตัวด้วยนะว่าสร้างแล้วไม่รอด
ไม่จับ
โอเค อันแหละนั่นแหละมาถูกทางแล้ว สร้างขึ้นไป
ฮึบ
อึ๊บอ่ะเลยเลยเลย
เป็นหนึ่ง เราสามารถลบได้
มันเป็นบล็อกบล็อกนะคะมันแบบถ้าเรากะตรงตารางไม่ดีมันก็จะงงนิดนึงนะมันจะไม่ขึ้นตาม
คือตอนนี้เอาแค่เอานี่เอาโฟนี่งงง
งงงงงโซนิกก็น่าจะงงละอ๋อนี่ไงขาไปแบบทำท่าเหมือนจะก้าวเดินไปข้างหน้า
จะค้างฉันทำไมอ่ะ
อ๋อ โอเคได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็
อ่ะเปลี่ยนเป็นสีไหนดี โอเค
สีเดิม
สีไหน
เอาสีเหลืองเนี่ยโทนหน่อย
สีเหลืองนี้ โอเค
เหมือนโซนิกดี
อ๋อทำเป็นแขนเหมือนเพื่อนไปเลย โอเคโอเค
เหมือนโซนิกแขนแค่นี้
โอเค
เอ้ยเฮ้ยติด
ติดติด
ติด ติด
นี่ไม่มันมีไม่มั่นใจว่าเพื่อนสร้างโซนิกหรือว่าเพื่อนสร้าง Among Us
นูบ นูบ
นูบเหรออ๋อโอ้ใช่นูบก็น่าจะได้นะ
นูบก้างหัวเขาจะเป็นแบบ เอ้ยเพื่อนจะมาทำของเราเลยทำไม
โอ้ my god เขาอาจจะมาอยากช่วยอันดาโอ้ เธอจ๋าเรากำลังทำอยู่
นี่ส่งอีโมจิ
Can you help me a rainbow ใครอ่ะ
No
<laughs> แล้วพี่สกายก็วิ่งหนีไปเลยจ้า
วิ่งหนีเลยอ้าวคนนี้
โอ้ยคนนี้สร้างเป็นแบบบันไดสายรุ้ง
ใช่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 
โอ้จะเท่ไปนะ นี่เราจะมาทำอะไรอีกอ่ะอ๋อช่วยเติมให้เขา
ช่วยเขาช่วยเขา
โอ้โห
เขาลืมเติม
เป็นคนดีอีกแล้ว
นี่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 
อ้าวมาช่วยเขาสร้างอีกเขาจะไม่ตกใจใช่ไหมเนี่ย
เฮียเฮีย
โอเคอ่ะ วางวางวางแล้วมันจะกลายเป็นรูปอะไรเลยเนี่ยตอนแรกมันเป็นรูปบันได
เอ้ย ติดช่วยด้วย
คุณพระสร้างยังไงให้ตัวเองโดนขังเนี่ย
นี่เนี่ย สั่งเอเลยแหละ
<laughs> อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยของเพื่อนเท่อยู่นะแต่พี่สกายไปสร้างอะไรให้เขาข้างบนนั่นน่ะ
นี่ไงกระโดดเดี๋ยว
อ่ะไปไปไปตึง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  โอเคนะคะเราก็สามารถไปจอยกับเพื่อนๆได้นะอ้าวตรงนี้ที่
โซนิก
พี่สกายสร้างไว้นี่กับโซนิก
คือตอน
โอ้มันเป็นแบบโปร่งใส
โซนิก อันนี้เป็นกระจกไง
อ๋อมันเป็นแบบกระจก โอเค
แต่เดี๋ยวพี่สกายจะใช้สีชมพู
อันนี้ก็คือเป็นแบบแมปไว้ให้ก่อสร้างแบบทั่วไปเลยนะคะ
ขอลบสีฟ้าก่อน
โอเคไปไปไปอุ้ยเป็นสีชมพูเปลี่ยนเป็นสีชมพูหมดเลย
เคลบแบบ อ่ะ <laughs> สกายจะสร้างโทนแบบฝาน้ำแบบลึกๆตัว สนามใหญ่ๆเงี้ย
อ๋อจะสร้างสระน้ำ โอเค
เป็นสีชมพูดีกว่าจะได้ดูหวานๆเดี๋ยวสกายจะสร้างเสาสูงขึ้นไป
โอ้โหเป็นสีชมพู โอเค
แล้วก็จะตกแต่ง
ตกแต่งเป็นอะไรอะคะ
เอาโซนิกนายไปดูฉันทำไมอ่ะ
อ้าวก็เขาอยากจะช่วยหรือเปล่าเหมือนพี่สกายไง
ฉันแค่ดูของนายเฉยๆได้เลย
โอเคไปตอนนี้ ไป
นายอย่าทำของฉันเละล่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะพี่สกายก็กำลังสร้างสระสี
สีชมพูเอาโซนิกนายมองนิ่งฉันไม่ให้ค่ะนายเข้านะ
โอเค อ้าว เกิดการหวงถิ่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคมา
ฉันจะไม่ให้ค่ะนายเข้าถ้านายทำเลยฉันจะไม่ให้
โอ้ไม่รู้ใครพาใครทำเละนะคะตอนนี้
คือตอนนี้
ลบลบ
ถ้าเพื่อนทำเละเดี๋ยวพี่สกายจะสร้างที่อื่นเลยเฮ้ยติด
<laughs> ขังตัวเองไว้อีกแล้วนะคะทุกคน
เมื่อกี้สกายติด
แล้วจะไปเอาน้ำที่ไหนมาล่ะคะเนี่ย
ไม่ใช่น้ำมันคือสีชมพู เดี๋ยวเราก็ไฟบล็อกกลับมาเป็นน้ำไงเฮ้ยโซนิกนายจะทำมาทำของฉันทำแบบนี้
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเขายืนให้กำลังใจเฉย
นี่ไง เขาใส่กระจกเข้ามาด้วย
ๆอ๋อโชนิก อ๋อนี่ไงเขาแค่สร้างข้างๆ พี่สกายเฉย
เดี๋ยวจะไปให้เขาเลย
โอเค โอเค อ้าวไม่ให้เข้าแล้วตัวเองจะออกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่กายก็ฟังบล็อกอะ
อ๋ออ้าวปิดหมดเลยคราวนี้ออกยังไงอ่ะ
<laughs> นี่ไงใช้สีบล็อกสีฟ้ากัน สีชมพูนี่ เฮ้ย
อ๋อ สร้างเป็นเหมือนประตูหน้าต่างอ่ะลบออกอีก
โอเคเดี๋ยวเฟซก่อน เสร็จแล้ว
ใส่น้ำเหรออ๋อเป็นสระแล้วนะคะทุกคน
นี่คือตอนนี้สกายสามารถขึ้นมาได้ค่ะ โซนิกนายก็มาเด้เอาเด้ นายเข้ามาไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนนี้ก็ได้สระน้ำสีชมพูแล้วนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนก็มาเข้าฟัง
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเพื่อนอีกคนนึงเขาก็ เดี๋ยวเขาก็เข้ามาฟังให้ไปจ้ะ
โอ้โห อ๋อ
ให้
โอเค
นี่จะกลายเขาเดิน
โอเคตอนนี้เราก็วางน้ำอยู่นะคะวางน้ำใช่ไหมตอนนี้เรากำลังสร้างน้ำอยู่
ใช่ค่ะก็ ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวจะมีเพื่อนคนหนึ่งคนเดียวใช่ไหมคะเขาจะมาสร้างช่วยพี่สกายเนาะเดี๋ยวดูกันนะ
อ๋อ
ช่วยสร้างช่วยไหม
โอเคโอเค
คือตอนนี้สกาย มั่วของตัวเองไม่หมดเลยเนี่ย
นั่นสิมามีก็งงเอาขังตัวเองไว้ในบล็อกอีกแล้ว
เฮ้ย เทพสกายถ้าสกายแบบวางผิดใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวสกายก็ติดอ่ะ ก็จะตัวแบบ
ขยับออกมาไม่ได้เลย
ตัว ฮ่าฮ่าฮ่าโซนิก
อ้าวนี่ไงกำลังจะเต็มแล้วก็จะกลายเป็นสระน้ำแล้ว
เอ้ย ล้มหน่อย
นิดนึงนิดนึง โอเคจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว
นี่
พี่สกายก็มา
ติดเลยอาโฟนิก
โอเค
นายงงฉันทำไมอ่ะ
โซนี่แก้งง
ของฉันเองไง
พี่สกายทำอะไรเนี่ย
โซนิกเขาแบบนิ่งมากโฟนิกเขาอยากขึ้น
ไปเลยกระโดดมาได้เลย
เจ็ด
นี่ไงนี่ไง ตึ๊ดตึ๊ด อ้าวแหวงไปแล้วนะ โอเคตอนนี้สระน้ำสีชมพูนะคะก็เสร็จสมบูรณ์สวยงาม
ใช่ค่ะเดี๋ยวสกายจะฟังอีกฝั่งก่อน
โอเคสร้างอะไรอีกคราวนี้จะสร้างอะไรอีกคะ
นี่ จะสร้างเป็นเสาหน่อย
อ๋อสร้างเป็นเสา
เดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยแหละ
อ๋ออันนี้ก็คือมันดูแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาไปก็เลยจะสร้างเสาขึ้นมาอีกนิดหน่อย โอ
อ้าว้นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลายเป็นรูปตัว A เลย โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนแต่งตัวเป็นใครเนี่ย
ขอบคุณมาก เพื่อนเขามี ผีอยู่บนหัวด้วย
โอ้นายมีผีอยู่บนหัว Hello
ขอบคุณมากเลยนะคือเพื่อนต่อขึ้นมา เพื่อนขอบคุณมากเลยก็คือเพื่อนเขาแบบ ใส่สีตัวสีเหลือง
อ่าตอนแร
เพื่อนดีมากนะเอ้ยผิด
กแบบนี้มองนึกว่าเป็นแบบว่าเลดอะ ที่อยู่ใน Rainbow Friends อะแต่ไม่ใช่นะเขาใส่หัวหมวกสีแดงเฉย
แต่เขาเป็น คือเพื่อน คือเพื่อน มันคือเพื่อน
ๆอ๋อเขาคือเพื่อน โอเคโอเค
เอ้ย จะขึ้นยังไงอะ
เอาก็นี่ไงก็เพิ่มไปเลย
ขึ้นมาเอ้ยเพื่อน ไม่เป็นไร
โอเคโอเคอ่ะเก็บงานให้เรียบร้อย ตอนนี้นะคะสระสีชมพูเรายิ่งใหญ่ขึ้น
คนเดียวขอ นี่ออกมาแล้ว
อ๋อ
ออกมาเร็ว
ข้างในแบบว่าเดินเข้ามาได้ด้วยนะ
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว ถ้านายมาอุดดูฉันเดี๋ยวฉันน่ะจะปิดอ่ะ เพื่อน
อ๋อนี่ไงเพื่อนสร้างเป็นแบบว่าเชื่อมต่อกับสระเลยเนี่ย
ใช่
พี่สกายก็สร้างต่อไปนะคะ
สกายจะขยายหน่อย
อ๋อมันเล็กไปใช่ไหม
ใช่
โอ้โหพี่สกายไม่ต้องตะโกนดังก็ได้นะคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เพื่อนวางอะไรให้คะเนี่ย
เย่เดี๋ยวช่วย คือเดี๋ยวสกายจะสร้างเสานี่ไง
โอ
โอ้ย
้ จากสระน้ำกลายเป็น ตึก เสาอะไรคะ
เสาแบบธง
เสาที่ระลึกของพี่สกาย
ก็เดี๋ยวนี่แน่แน่แน่
โอ้โห สูงก็หอไอเฟลแล้วมันมีว่าตอนเนี้ยนะ โอ้โห
คือเพื่อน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 เอา
อ้าวสระน้ำโดนเจาะโอ้โหโอ้ my god
ยังไงอะ ว่าสวยมากสวย
ฟีนิกซ์ก็มาช่วยกันมา
ฟีนิกซ์ขึ้นมาได้เฉยเลย
ฟีนิกซ์ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันไงเขาก็ไม่หยุดช่วยตั้งแต่ทีแรก
อ้าว
ลอยค้างอยู่ข้างบนเลยทีเดียว
มานะ
อุ๊ยมันจะเป็นแหว่งๆโอเคปิดอุดหน่อยเอาอุดหมดแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวอุดหน่อย อุด ต้องเข้าได้
อ๋อนี่
เพื่อนอยากเข้าสิ
เขาอยากเข้าเนี่ย <laughs> นี่นะโอ้ดูก็มุดโดนพี่สกายทับเอาอิฐบล็อกทับ
เอาตั้งคิวนะ โซนิกในสร้างอะไรเนี่ยมันเหมือนเงียว มันเหมือนช่างเงียวอ่ะ
ช่างเงียว ช่างเงียว
ช่างเงียวก็คือแบบ
มันมีโค้งๆยื่นออกมาอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
โอเคไป
แต่มันตลกนะน่ะ
ก็หมามีก็ว่าตลกอ่ะนี่พี่สกายสร้างอะไรหมามีดูไม่ออกเลยนะคะดูทุกคน โอ้ยสูงมาก มองจากมุมกว้างแล้วก็คือสูงริบริ้วไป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  โอ้ย ทุกคนมันเหมือนนี้เลยมันคือ ตัวดูดไอ้นี่โอ้ยนี่ไงอุ้ยเท่
มันคือเสา
อนุสรณ์เสา
เสาเลยนะ
ไปพาเพื่อนขึ้นลิฟต์บล็อก ไปกันเลย
เพื่อนดีเขาดิ
นี่พี่สกายพาขึ้นลิฟต์บล็อกเป็นไงล่ะอุ้ยหัวชน
เอาลงมาแล้ว เอ้ย โอ้ย
ไป
ไอ้มุน
ไปเลย
ตืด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 
โอ้โห ขึ้นเป็นลิฟต์เลยนะคะเนี่ยทุกคน
ตืดตืดไอ้หัวชน
พอดีบล็อกโอ้โหเป็นมุมที่ดีมากเลยเนี่ย
หัวชน ตรงที่มันเป็น แบบตรงแบบแคบๆใช่ไหมคะเดี๋ยวสกายจะไม่ปิดอูหลุดนะ
ค่ะ ไม่ปิดรูนั้นไว้ที่พี่สกายไปยืนอยู่เหรอ
ไม่ใช่บนเสาขึ้น สุดเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ปิด
ไม่ปิดนะคะ โอเคแล้วทำอะไรอยู่คะข้างล่างตรงนี้
คืออะไร
โอ้โห อันนี้กำลังจะสร้างอีกนะคะ เหมือนขยายพื้นที่
สกายจะขยายเพิ่มเป็นจุดแบบจุดกดปุ่ม
อ๋อ ให้มันมีจุดกดปุ่มด้วย
เพื่อนหล่นลงไปแล้วค่ะ เพื่อนเราจะไม่ช่วยนายขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาเองเลย
โอ้ยเพื่อนโดนโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โหสูงขึ้น
นี่สกายจะไม่ปิดตรงนี้เนาะ
โอเคค่ะ ที่เป็นช่องอยู่ตรงนี้พี่สกายจะไม่ปิดนะคะ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
ปิดทับรูหน่อย
อ้าวไหนบอกไม่ปิดเรียบร้อย
ปิดหน่อย
เอาลบแล้ว โอเคนะคะนั่นเดี๋ยวแมปให้พี่สกายฝากช่องเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดสกายด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะถ้าชอบคลิปนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวคราวหลังนะคะ จะไป train พี่สกายสร้างเป็นตึกให้มันดูดีกว่านี้นิดนึงนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่าสเปะสปะในการสร้างมากเลยสำหรับแบบนี้ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับพี่สกายนะพี่สกายตอบทุกคนเลยนะคะ ถ้าเห็นยังไงก็เข้ามาจอยกัน
ถ้าจะคอมเมนต์ก็กดที่ลิงก์เลยนะ
เอา bye bye ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ